ขบวนการวิทยาศาสตร์ไดน่าแมน
科学戦隊ダイナマン。
supersentaiseries ลำดับที่ 7 เมื่อด็อกเตอร์ยูเมโนะได้รู้ถึงแผนการชั่วร้ายจึงได้จัดตั้งกองกำลังป้องกันขึ้นโดยคัดเลือกบุคคลผู้มีความสามารถมาเป็นไดนาแมนประกอบไปด้วยดันโฮกุโตะไดนาเลสหัวหน้าทีมที่มีความสามารถด้านเคนโดและมอเตอร์ไซค์วิบากมีความฝันที่จะทำให้เครื่องยนต์ไม่ก่อให้เกิดมลพิษ
ダイナレッド。
ฮิชิคาวะริวไดนาแบล็กนินจาหนุ่มผู้มีความฝันอยากพบมนุษย์ต่างดาว
ダイナブラック。
ชิมะโยสุเกะไดนาบลูชายหนุ่มผู้มีพรสวรรค์ด้านกีฬาทางน้ำ
ダイナブルー。
นันโกโคซากุไดนาเยลโล่ชายหนุ่มผู้มีความฝันอยากปลูกพืชในดินแดนแห้งแล้ง
ダイナイエロー。
ทาจิบานะเลไดนาพิงค์หญิงสาวคนเดียวในกลุ่มผู้มีความฝันอยากคุยกับสัตว์นานาชนิด
ダイナピン。
ไดนาแมนได้ต่อสู้กับมนุษย์กิ้งก่ามนุษย์ต่างดาวที่ตกลงมาพร้อมกับอุกกาบาตและจมลงสู่ใต้ดินเป็นเวลานานจนกระทั่งพวกมนุษย์กิ้งก่าได้วิวัฒนาการไปจนมีลักษณะคล้ายมนุษย์แต่มีหางจึงได้จัดตั้งจักรวรรดิที่มีชื่อว่าจาชินกะและมีเป้าหมายยึดครองโลกไดนาแมนมีหุ่นยนต์ชื่อว่าไดนาโลโบรวมร่างจากยาน3ลำ
科学剣稲妻重力落とし、重力落とし。
โดยปกติแล้วยานรบทั้ง 3 ของไดนาแมนจะถูกเก็บอยู่ในยานไดจูปิเตอร์ยานแม่บินได้ของเหล่าไดนาแมนไดนาแมนฉายในญี่ปุ่นตั้งแต่กุมภาพันธ์ 2526 ถึงมกราคม 2527 มีจำนวนตอนทั้งสิ้น 51 ตอนไดนาโลโบหุ่นยนต์ประจำขบวนการไดนาแมนโดยรวมร่างจากยาน 3 ลำประกอบไปด้วยไดนามัคยานรบสีแดงของไดนาเรสประกอบเป็นส่วนหัวของไดนาโลโบไดนาโมบิลยานรบคล้ายรถบักกี้ยานรบประจำตัวของไดนาแบล็กและไดนาบลูประกอบเป็นส่วนตัวและแขนของหุ่นไดนาโลโบไดนาแกลี่ยานพาหนะคล้ายรถบรรทุกยานรบประจำตัวของไดนาเยลโล่และไดนาพิงค์ประกอบเป็นส่วนขาของไดนาโลโบโดยปกติแล้วยานทั้ง 3 ลำของไดนาแมนจะถูกเก็บอยู่ในยานชื่อว่าไดจูปิเตอร์จะอยู่ในฐานทัพลับของไดนาแมนแต่เมื่อใดที่ไดนาแมนเรียกใช้งานไดจูปิเตอร์จะออกมาทันทีไดนาโลโบมีอาวุธให้ใช้หลากหลายแต่ที่ใช้บ่อยก็คงจะเป็นดาบวิทยะเราไปชมการเผด็จศึกของหุ่นไดนาโลโบกันเลย
科学剣稲妻重力落とし、重力落とし。
ไดนาแบล็กนินจาคนแรกของขบวนการเซนไต
ダイナブラック。
ไดนาแบล็กนักสู้คนที่ 2 ของขบวนการไดนาแมนคือนินจาคนแรกของขบวนการซูเปอร์เซนไตไปดูการต่อสู้ด้วยวิชานินจาของเขากันสักนิด
行くぞー。フリアストロングシャワーシャワー。
โดยหลังจากนี้จะไม่มีนักสู้ที่ใช้พลังนินจาไปอีกหลายปี และใน 10 ปีโกไคเจอร์ ไดนาแบล็กได้มีโอกาสไปต่อสู้กับนินจาคนอื่นอีกด้วย ไดนาแบล็กเซนไตคนแรกที่มีเกราะเพิ่มพลัง
ダイナ
ไดนาแบล็กนักสู้คนที่ 2 ของขบวนการไดนาแมน คือนักสู้คนแรกที่มีเกราะเสริมพลัง ลองไปชมท่วงท่าของเขากันสักนิด โดยหลังจากนี้จะไม่มีนักสู้ที่มีเกราะเพิ่มพลังไปอีกหลายปี ไดนาพิงค์นักดาบหญิงคนแรกของขบวนการเซนไต
ダイナピン
ไดนาพิงค์ตัวละครหญิงคนเดียวของขบวนการไดนาแมน คือตัวละครหญิงคนแรกที่ใช้ดาบเป็นอาวุธ ไปดูวิชาดาบของเธอกันสักนิด
頼むぞ。
サーベル
工作の網は。
ハートブレイクスト。
micehouse จะพาไปสู่โลกสนุกที่ไม่มีวันเก่าฉันเก็บฮีโร่รวมไว้ให้เธออย่าลืม subscribe มากับเรา micehouse แหล่งรวมชาวฮีโร่